หืม ยิ้ม ยิ้มอะไรอะลูกฮะ อารมณ์ดีเลยอ่ะเบงเข้าไป เอาเบงเข้าไป เบงเข้าไป เบงใหญ่เบงโต เบงเข้าไป เบงอีก เบงอีก เอ๊ะ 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 เอ๊ะสิลูก เอ๊ะ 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 แล้วไม่เจ็บขาแล้วนะฮะ โดนฉีดยาไหมไม่เจ็บขาครับ ไหนไหนไหนแม่ดูขาหน่อย ดูขาหน่อย ดูขาหน่อย โอ้ เดี๋ยวแม่เอาออกให้เลย เดี๋ยวแม่เอาพลาสเตอร์ออกให้ นะลูกนะ นะลูกนะ เด็กชายวินวิน ไหน